เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในขณะนี้เป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของโลก ดังที่เราจะเห็นได้ในข่าวทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผู้คนตกงานหรือความเครียดกับการสูญเสียรายได้ และความมั่นใจในอนาคตของตัวเอง ทางออกของปัญหานั้นก็คือจะต้องมีงานอะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้โดยไม่ต้องอาศัยบริษัทใหญ่หรือรัฐบาล คำถามก็คือแล้วเราจะทำได้อย่างไรนะครับ ธุรกิจออนไลน์เป็นคำตอบของคุณครับ คุณสามารถสร้างความมั่นคงในอนาคตได้กับธุรกิจที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ ธุรกิจที่ไม่ขึ้นอยู่กับอายุและวุฒิการศึกษา ขอเพียงแค่คุณมีความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเท่านั้น เริ่มต้นได้โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วคุณจะต้องแปลกใจกับโอกาสทางธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากแห่งหนึ่งของโลก บริษัท Global Domain International ครับ GDI กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนนับล้านทั่วโลกนะครับ ด้วยบริการที่ไม่เหมือนใคร และนี่คือโอกาสในการสร้างรายได้อย่างแท้จริง GDI ได้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และเป็นเจ้าของโดเมนที่ลงท้ายด้วย .ws ทั่วโลก นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าคุณสามารถที่จะมีโดเมนที่เป็นของคุณเอง และคุณสามารถที่จะมีอีเมลและเว็บไซต์ที่เป็นของคุณเอง และสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าบริการของที่อื่นๆ ทุกวันนี้ GDI มีลูกค้าอยู่ในทุกๆประเทศทั่วโลก และได้แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว GDI ยังให้ทดลองใช้บริการเว็บไซต์ได้ฟรี เจ็ด วัน แบบครบทุกฟังก์ชัน ซึ่งมีทั้งระบบอีเมล สิบ อีเมล ระบบการสร้างเว็บไซต์อย่างง่ายด้วยตัวคุณเอง หรือที่เรียกว่า Website Building System ตัวเลือกในการใช้เว็บไซต์ Hosting และแน่นอนครับ โดเมนเนมที่เป็นของคุณเอง ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถมี ไอ ดี บนอินเทอร์เน็ตแบบสมบูรณ์แบบได้ และนั่นจะทำให้ชีวิตของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าพวกเขาเริ่มที่จะรับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น จากการแบ่งปันโอกาสทางธุรกิจ GDI ให้กับผู้อื่น ใช่แล้วครับ คุณจะเริ่มรับรายได้จากผู้คนที่คุณแนะนำเข้ามา และมันเป็นเรื่องง่ายมากเลยครับ GDI จ่ายรายได้ให้กับผู้ที่ทำการตลาดให้กับ GDI มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อคนที่คุณแนะนำเข้ามาเขาสมัครใช้บริการ คุณก็จะได้เงิน และส่วนที่ดีที่สุดก็คือ คุณจะมีรายได้เมื่อคนที่คุณแนะนำเข้ามา เขาไปแนะนำคนอื่นๆต่อๆกันไปเรื่อยๆ ลึกลงไปถึง ห้า ระดับชั้น นั่นคือคุณสามารถที่จะแนะนำได้มากเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่คุณต้องการ ซึ่งเราเรียกมันว่า duplication หรือการทำซ้ำ ในตอนนี้คุณสามารถที่จะผ่อนแรงในการทำงานได้ และสร้างรายได้ที่ไม่น่าเชื่อ นี่คือพลังของโอกาสทางธุรกิจในระยะยาว เพียงแค่คุณบอกเล่าถึงสินค้าและบริการของ GDI และคุณก็สามารถที่จะรับรายได้ที่มั่นคงได้แล้ว คุณสามารถเริ่มต้นทำงานได้จากที่บ้านของคุณ หรือที่ไหนก็ได้ที่คุณสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ GDI จะจัดการทุกอย่างให้กับคุณรวมทั้งการ training ทั้งเครื่องมือต่างๆในการทำงาน และรวมทั้งบริการต่างๆด้วย สิ่งที่คุณจะต้องทำก็มีเพียงนำเสนอวิดีโอชุดนี้ให้กับเพื่อน หรือครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานของคุณ คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจของคุณกับ Global Domain International และรับรายได้มากเท่าที่คุณต้องการ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคุณเอง บนโลกนี้มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต หนึ่งพัน ล้านคน และในอนาคตอันใกล้นี้จะมีมากกว่า ห้าร้อย ล้านโดเมน คุณจะเป็นผู้ที่รับส่วนแบ่งในการตลาดในอุตสาหกรรมโดเมนเนมนี้หรือไม่ จี ดี ไอ ได้มอบโอกาสให้คุณได้ทดลองฟรี เจ็ด วัน และถ้าคุณต้องการที่จะทำต่อก็เพียงแค่ชำระเงิน สิบ เหรียญหรือ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ลงทะเบียนฟรีและเริ่มสร้างรายได้ให้กับชีวิตของคุณวันนี้ครับ